สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เฮามาอยู่ ทงไร่ทงนาเนาะอยู่ไสนี่ บ้าน อยู่ละหาโคกซั่นปู้ฮู้ฮู้ไกลขนาดพ่อแม่พี่น้อง <laughs> พอยังมาฮอดพี่ว่าสิวะ พามา บ้านนั้น ยังน้องชายเพิ่น ลงหนองพี่น้องพูน กำลังกลางป่า เพิ่นพามาลงหนอง มาแจกน้ำบัตรนั่นห้านั่น สักลาย ก็เลยเลยมาพี่พี่น้อง น้ำบัตรเนาะ เป็นน้ำบัตรของสังไร ปีนพี่น้อง เอาใหม่ เห็นบ่ มีทั้ง น้ำบัตรห่านสักห่านสักลายเนาะเพิ่นกำลังกางมอง กางมองมาเบิ่งมาชมกันว่าสิมีปลาบ่ จักสิมีปลาหรือบ่มีนี่ เพราะว่าเห็นแต่น้ำมีแต่น้ำ บ่ฮู้ว่าสิมีว่าสิมีปลาหรือบ่เท่านั้นนะ มาเบิ่งมาชมนำกันว่าสิมีปลาบ่ อันแรกแหกมานพี่น้อง สามโลดพุ่นน่ะ โอ้ย
แอะแอะอ้อมนี่นะ
ปลาก็มีแต่ปลาเกลือมันหลายมันก็เลยอ้วนปานนี้
ทุกคนบ่ได้เกลือตั้งแต่โดนๆ
ไผฮ้อนมาลงน้ำนำกันเด้อ คือสิพวกฮ้อนนี่อิจฉาแล้วลงเพิ่นลงน้ำนั่นนี่
หลอกข้างล่างจะมาหอนนี่
โตเติบแล้วพี่น้อง ใกล้แล้วใกล้แล้ว มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆ ของปลาธรรมชาติธรรมชาติกระสาดขัดสาดแน่ สาดจนแห้งแล้ง <laughs> มันแห้งอะไรพี่น้อง ฮ้อนแห้งขนาด ถือว่าได้หลายพอสมควรเลยเนาะ ผู้ตึกแหกลังตึกอยู่
เอาเอาเอาไปถือ
เออเอาเอาผู้ตึกพอโต เอาก่อนนะห้าไม้ตึกไม้ก่อนนะสิไทยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งปลานี่
ที่ต้นหะ
อืม ปลาเต้นโคบๆ นะ ถึกแล้ว
ประกมโอเค
อ๋อ ลงคือเก่าลงคือเก่า นี่ห้างมันอยู่นี่แหละนี่นี่นี่เจ้าเพื่อมันนี่คือเก่านี่ ได้โลด ไล่จอนไปจอนมาแล้วเพื่อมาหมองเก่านี่
แล้วแล้วบอกหูหมอ
กู้เลย
ใส่มองได้ทั้งปลา บ่ถึงหอนปลาจ้ะ
นั่นบ่ ถือดำแต่โตน แฮยังสิได้กินกู
ไปสองสามบาทก็ขึ้นนะปะคำเลย
เอาละค่ำแล้วอยากมา
ฮะ
มันค่ำแล้วนี่ว่าเพื่อนมืออื่น มันหาว่าสิขึ้นมื้อนี้
ปลาไปจัง
เสร็จแล้ว โค อู้
ท่านถึงจะเอามาทางการ ห้าวแล้วนะ
บ้า ปลาอยู่แค่ โอ้หมามิว่ะ
เปิดความหวังนั่ง
ตาลิน
เออสำนีพอกินเลยแหละ พอดีหอมปากหอมคอ
คือมีปลาจ้ะ นั่นก็ลายอยู่นะเช่นกลางมองบ่ได้เลย
มันตัวใหญ่ ตัวใหญ่กว่าหมอตัวน้อยก็น้อยกว่าหมอ
ตะกี้มันโน้ยกลางมาเดียว
เออบ่เห็นเลย
เอาไหมเอาไหม
บ่เห็นพ่อแม่พี่น้อง
เอาบาทเดียวนี่สี่ห้าโตมึงดูจักบาท
พูนเจ้ามุมนะเห็นบ่น่ะ เจ้าต้อมต้อมไปมุมน่ะโลดน่ะ
ผู้มันขึ้นไปตั้งพุ่นแล้วโอเค
มุมน่ะ บ่มุมนั่นแหละ เออ
ฟิน
พอดีหมอให้หมอเอาน้ำมากินเลย น้องแสละบ่น่ะ
อืม
ลูก ลูกไอ้นอกจะคน
ในเฮือนนะ
อืม
ถ้าก็ได้ลูกไปเดียวซ้ำมันนี่แหละ
ไผ
หลาน
ร้านบ่นี่
อันนี้เนาะ หลานผมมาเอาไปไล่งู บักนาดุบัก เอาน้ำมานี่เพี่น น้ำกินมาเนี่ย น้ำกิน
มีห้อยมีห้อยกวางลงมากินน้ำอยู่
เบ้
ท่านน่ะสู เอาลงวางอยู่นั้น
นี่ปลามันหมักอยู่มุมนี่
ที่ไวๆครับมาถือเข้าไป
เนาะ
มันเลย
แล้วมามุมนี่มุมเดียวนี่ จะต้อมต้อมลิ้นแถวนั้นแหละมามุมเดียวนี่ขึ้นรถนี่
ได้กันครับ
เออมันเฮาก็ได้นำเขามาอยู่ในบ้านบ้านนี้ก่อน เขา
มันก็ที่
บ้านกุฎีเขามาในบ้านพ่อแม่พี่น้อง ถือว่า โอ้บ้านเฮือนมันก็ที่เติบเด้แต่แต่ว่าบ้านในแต่ว่า
บันได
ผู้นำผู้สาวมารอคิวถ่ากินมาเบิ่งมาส้มขนมขนม ขนมนี่ลาวๆเฮาเนาะแบบบ้านๆเฮา เขามาเบิ่งคนเห็น
กินไร
เบิ่งอ่ะเบิ่งส้มมันก็เด้อเขาใส่หยังก่อสูตรผสมมัน
แป้ง
แป้งแล้วก็ผักหอมบัวพี่น้อง สมแป้งครับสมมัน
มะพร้าว
ไข่เข้าไปหน่อยหนึ่งไอ้จุ้ยรสชาติ จวบเข้าไป มีน้ำมันอีก อันนี้ซอส พริก
ลูกซีนลูกซีน
ลูกซีนซอส เบิ่งถ้าเบิ่งมันสุกสิถ่ายพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งใหม่ เด้อเบิ่งหน้าคนเฮ็ดโอ้เป็นตาแซ่บ
ลองหันกลับไปมองเส้นทางที่มา เปิดหัวใจลองดูนั่นดาวเต็มฟ้า แค่กลับหลังแล้วเดินกลับคืนที่มา อย่าเพิ่งถอดใจ เดี๋ยวตะวันจะคืนกลับมาหาเอง ดวงที่มันลับลง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่ชายแดนวัดชายแดนเวียดนามเนาะวัดชายแดนเวียดนามขึ้นมาสูงสุดของกันของวัดผาใหญ่ผาใหญ่กัน
ของสวรรณเขตได้เนี่ยนะ
ใหญ่สุดของสะหวันนะเขตเพิ่นว่าได้น้องชายพามาพามาเลาะถือว่ารอบๆวัดก็มีแต่ภูเขาเนาะรอบของวัดถือว่าครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้ได้มาเบิ่งมาชมนั่นนี่เนาะบรรยากาศเย็นแห้งขนาดบรรยากาศเย็นขนาดปาดบรรยากาศรอบวัดอันนี้สิเป็นเหาะอิหยังจักแม่นสิสังสังไลกับผู้รอบๆวัดสุดยอดเลยหนาวหนาวหนาวอยู่พี่หนาวเห็นเห็นลมบ่พี่น้องเสียงลมเสียงลมเย็นขนาดเย็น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 บรรยากาศเย็นขนาดไปไปไปหม่องใหม่ได้น้องพามาเลาะมื้อนี้ได้น้องชายพามาเลาะ
ไปด้านไปด้าน
ฮะ
ไปด้านไปด้านไปด้านลาวเวียด
ไปด่านบัดนี้สิพาพี่พาน้องไปด่านชายแดนลาวเวียดอันนี้สิเป็นวัดชายแดนเนาะใหญ่ที่สุดเลยผาใหญ่ว่าแล้วก็อู้ใหญ่หรือว่านี่ก็สูงมะขามก็หลาย